บทที่ 5 การนำหลักสูตรไปใช้ การนำหลักสูตรไปใช้เกิดขึ้นในภายหลังจากการสร้างหลักสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์จริง เป็นการแปลงหลักสูตรสู่การปฏิบัติจริงในห้องเรียน ซึ่งความสำเร็จหรือความล้มเหลวของหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นจะอยู่ขั้นตอนนี้ งานหลักที่เกี่ยวข้องกับการใช้หลักสูตรที่ผู้เกี่ยวข้องในการใช้หลักสูตรควรทำความเข้าใจสำหรับนำไปใช้ปฏิบัติมี 3 งานสำคัญ งานบริหารและงานบริการหลักสูตร งานดำเนินการเรียนการสอนตามหลักสูตร และงานสนับสนุนและส่งเสริมการใช้หลักสูตร หลักการนำหลักสูตรไปใช้ เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องคำนึงถึงหลักการต่างๆ ก็จะมีการนำหลักสูตรไปใช้เป็นกระบวนการต่อเนื่องทั้งระยะสั้นและระยะยาว ต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆอยู่เสมอ และตลอดระยะเวลาของการนำหลักสูตรไปใช้จะมีการปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม การนำหลักสูตรไปใช้มีความสัมพันธ์กับพัฒนาการทางด้านวิชาชีพครู การพัฒนาเพียงด้านใดด้านหนึ่งย่อมไม่เกิดผลดี การนำหลักสูตรไปใช้ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับบุคลากรระดับต่างๆ และมีหน่วยงานที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือในด้านเทคนิค เมื่อพบปัญหาในการดำเนินหลักสูตรไปใช้ ก็ควรที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการใช้หลักสูตรโดยการวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุทั้งในส่วนของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการใช้หลักสูตร การสร้างแผนงานที่จะนำหลักสูตรไปใช้ต้องอาศัยการเรียนรู้เรื่องวิธีการวางแผน ผลงานของการนำหลักสูตรไปใช้ต้องพิจารณาถึงความก้าวหน้าและประโยชน์ที่ได้รับจะทำให้เกิดกำลังใจในการปฏิบัติงาน 2. ภาระงานสำคัญในการดำเนินหลักสูตรไปใช้ การนำหลักสูตรไปใช้เป็นขั้นตอนที่นำไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งมีภาระงานสำคัญที่นักพัฒนาหลักสูตรต้องทำความเข้าใจ เช่น งานบริหารและงานบริการหลักสูตร งานดำเนินการเรียนการสอนตามหลักสูตร และงานสนับสนุนและส่งเสริมการใช้หลักสูตร งานบริหารและงานบริการหลักสูตร คืองานที่เตรียมบุคลากรผู้ใช้หลักสูตร เพื่อให้เข้าใจจุดมุ่งหมาย หลักการ โครงสร้าง และแนวการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และวิธีการวัดและประเมินผลของหลักสูตร การเตรียมบุคลากรอาจทำได้หลายวิธี เช่น การอบรมสัมมนา การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การจัดครูเข้าสอนตามหลักสูตร โดยจะต้องพิจารณาใน 2 ประเด็น คือ การคัดเลือกบุคลากรที่เหมาะสม โดยพิจารณาจากความรู้ความสามารถ ความถนัด อารมณ์ นิสัย หากจัดผู้สอนที่จบในสาขาวิชาที่ตรงกับวิชาที่สอนจะเป็นผลดีต่อผู้เรียน และการจัดการเรียนการสอนที่ถูกต้องก่อนเปิดภาคเรียน การบริหารและการบริการวัสดุหลักสูตร เป็นภารกิจของหน่วยงานส่วนกลางและสถานศึกษาเองที่จะต้องดำเนินการบริหารและบริการสื่อหลักสูตร ได้แก่ เอกสารหลักสูตร สื่อการเรียนการสอน และเครื่องมือวัดและประเมินผล รวมทั้งจัดเตรียมงบประมาณสนับสนุนการผลิตสื่อต่างๆ ให้แก่ผู้สอนไปถึงผู้เรียน การบริการหลักสูตรภายในโรงเรียน ก็จะเป็นการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน เช่น การให้บริการห้องเรียนเฉพาะวิชา งานดำเนินการเรียนการสอนตามหลักสูตร คือการปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น เพื่อให้หลักสูตรมีความสอดคล้องกับสภาพท้องถิ่นและสามารถตอบสนองความต้องการของผู้เรียน จึงควรได้รับการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความเหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นด้วย งานสนับสนุนและงานส่งเสริมการใช้หลักสูตร การนิเทศและการติดตามผลการใช้หลักสูตรในระหว่างการใช้หลักสูตรนั้น หน่วยงานส่วนกลางในฐานะผู้พัฒนาหลักสูตร จะเป็นผู้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปให้คะแนนเกี่ยวกับการใช้หลักสูตรและติดตามผลการใช้หลักสูตรในโรงเรียนว่าได้ดำเนินการอย่างถูกต้องหรือไม่และมีปัญหาในการดำเนินการอะไรบ้าง พร้อมทั้งหาทางแก้ปัญหา
Steering wheel. So I've got the key right here.